จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปีนี้ ส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทย แต่เมื่อวิกฤตเกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาด้วยก็คือโอกาส เราจะสร้างโอกาสรับผลตอบแทนจากการเติบโตแบบก้าวกระโดดของหุ้นไทย ขนาดเล็กและขนาดกลางได้อย่างไร วันนี้ลงทุนแมนจะพาทุกคนไปคุยกับคุณทิพวดีอภิชัยสิริ ผู้จัดการกองทุนอาวุโส บลจ. Asset Plus จำกัด ถึงมุมมองรวมถึงปรัชญาการลงทุนที่มุ่งเน้นสร้างผลตอบแทนในวิกฤตครั้งนี้กัน
ถ้าเราซื้อหุ้นในช่วงที่มีวิกฤต หรือช่วงที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหาหุ้นที่สามารถเติบโตได้ในแง่ของเชิงกำไร หรือเชิงราคาในเป็นเท่าตัวเนี่ยมันมีโอกาสเยอะกว่าเยอะ เราหาบริษัทดีๆ ได้ในช่วงวิกฤตมากกว่าที่จะหาบริษัทดีๆ ในราคาถูกในช่วงที่ทุกอย่างมันดี อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราถึงยังอยากจะเชียร์ให้มาลงทุนในหุ้นไทยเพิ่ม เรื่องจากของโควิดกระทบสอง engine แรก ๆ เลย ก็คือเรื่องของท่องเที่ยวแล้วก็ส่งออกนักท่องเที่ยวปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ สี่สิบ ล้านคนหายไปเลย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเกษตรทุกคนบ่นกันเลยใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นแล้งขนาดนี้เนี่ยมันกระทบเต็มๆ ฉะนั้นทั้งภาคของการเงิน ภาคของ real sector โดนหมด ปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยของไทย แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดไปแล้ว ซึ่งไตรมาสแรกของไทยเนี่ยเป็น peak season ของการที่นักท่องเที่ยวจะมา เชื่อว่านักท่องเที่ยวยังไม่กลับมาในช่วง สาม เดือนแรกของปีหน้าแน่นอนเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยผ่าน bottom ไปแล้ว แต่ว่าคงจะเห็นการ slow down ของเศรษฐกิจพอสมควรในช่วงต้นปี แล้วก็พร้อมที่จะ kick off หลังจากที่เรื่องของทางวัคซีนมา หรือตัวภาพเศรษฐกิจทั่วโลกที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมา อย่างหนึ่งที่พลอยเชื่อเลยว่าพอมันฟื้นเนี่ยมันฟื้นกลับไปได้เร็วและแรง เราพึ่งนักท่องเที่ยวเยอะ เราพึ่งการส่งออกเยอะ ถ้าโลกกลับมาดี การท่องเที่ยวกลับมาได้เนี่ยประเทศไทยที่เราโดนเต็มๆเนี่ยกลับมาแน่ๆ เรื่องของหุ้น small mid cap ข้อแรกเลย การปรับตัวความคล่องตัวมากกว่า โลกตอนนี้หมุนเร็วมากเลย บริษัทขนาดกลางขนาดเล็ก ข้อดีก็คือการปรับตัวได้เร็วณปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก มันมีสิ่งใหม่ๆ มีสิ่งที่เกิด disrupt อะไรกันอยู่ตลอดเวลา อย่างที่สองก็คือทุกบริษัทเนี่ยมี weakness ซึ่งมันใช้เวลาลด weakness ของตัวเอง พอสมควร ฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นบริษัทเล็กเนี่ยมันยังมีช่องให้พัฒนาตัวของเขาเองขึ้นอีกเยอะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโอกาส บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยหรือหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ยังมีฐานรายได้ที่ไม่ค่อยสูงนัก การขยายตลาดไปตามจุดต่างๆ เพื่อหาช่องทางการตลาดเพิ่มหรือหาลูกค้าใหม่ก็ตามเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างมาก ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสที่สามารถ double ตัวกำไรในอนาคตได้ค่อนข้างดี ถามว่าตรงนี้มันเลยเป็นเสน่ห์ของการเลือกหุ้น Mid Small Cap เนี่ยต้องใช้ความพยายามในการติดตาม ถ้าดูเป็นมองขาดกำไรในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยมันมันคุ้มค่าที่จะไปติดตามสิ่งเหล่านั้น การเลือกหุ้นของเราเนี่ยเราใช้ทั้ง สอง methodology ไม่ว่าจะเป็นภาพของการ top down เรื่องของการกำหนด investment theme คือเราดูว่าเศรษฐกิจช่วงนี้หรือสังคมช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้น ก็กำหนดธีมของการลงทุนขึ้นมา แล้วเราพยายามหาบริษัทที่เชื่อว่าได้ประโยชน์จากภาพที่เราเห็น อย่างที่ สอง ก็คือเรื่องของการ bottom up ต้องขยันไป Company Visit แล้วเราค่อยๆเรียนรู้กันไป vision ของบริษัทนั้นเป็นอย่างไร ก็นี่เป็นหลักการของการเลือกหุ้นเป็นหลัก อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ Key Success Factor เลย กองทุนตรงนี้มันไม่ได้ทำมาซึ่งคนคนเดียว มันทำมาจากทีมงานที่เราช่วยกันไปหาข้อมูล ช่วยกัน gather idea ทั้งเรื่องของภาพ Top Down หรือ Bottom Up ก็ตาม อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้กอง ASP-SME เนี่ยมีวันนี้ สิ่งที่ทำให้ได้ Morningstar ห้า ดาวตรงนี้หลักๆ คงเป็นเรื่องของ Return ก็คือ Return ของกองทุนเปรียบเทียบกับคู่แข่ง แล้วก็เรื่องของเปรียบเทียบกับ Benchmark แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ Sharpe Ratio หรือ Return ต่อหน่วยความเสี่ยง เราแข่งกับเกมระยะยาว เราแข่งกับเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนโลกที่มันเปลี่ยนทุกวัน การทำพอร์ตมันต้อง dynamic โดยคิดถึงเรื่องความเสี่ยงของลูกค้าเสมอเงินไม่ใช่เงินเรา บริหารยังไงอย่างมืออาชีพ โดยที่ลูกค้าไม่เสี่ยงมากเกินไปทำให้เราได้ return ที่ดี เปรียบเทียบกับความเสี่ยงแล้วมันมันคุ้มค่า ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยหรือ จี ดี พี ไทยก็ตามช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าผ่านเข้าสู่โหมดปกติแล้วเนี่ยโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเพราะว่าเก่งละ เช่นกันถ้าไปดูบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ก็จะโตกำไรจะเติบโตได้ประมาณ สองถึงสาม เท่าของ จี ดี พี มันฟังดูแล้วมันไม่มีเสน่ห์เลยเนาะกำไรโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตลาดหุ้นจะโตได้เท่าไหร่ถ้า liquidity น้อยลงแล้ว Index จะอยู่ตรงไหน นั่นมันเลยเป็นคำตอบว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีการเลือกบริษัทที่จะโตได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยที่เรามอง ถ้าเรามอง สิบ เราเชื่อว่าบริษัทนี้โต ยี่สิบ สามสิบ แต่ราคายังไม่แพงพลอยมองว่ามันจะเป็นภาพที่ยังอยู่กับตลาดหุ้นไทยอยู่ ถ้าตอบสั้นๆก็คือว่าเศรษฐกิจไทยคงไม่ได้โตหวือหวาแต่เราสามารถหาบริษัทที่ยังเติบโตดีกว่าภาพรวมได้อยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่พลอยเชื่อจริง